มีปัญหาเรื่องสัดส่วนที่ไม่กระชับกังวลเรื่องน้ำหนักทำยังไงดี สวัสดีค่ะ พี่หนิง น้ำหนัก 55 กิโลกรัม ตอนนี้มีรูปร่างที่สมส่วนมากขึ้นในวัย 45 ปี เคล็ดลับไม่ยากเลยค่ะ แค่ทานอาหารที่มีประโยชน์ พี่หนิงเลือก Swiss Energy L-carnitine หลอดนี้ค่ะ เพราะเป็นวิตามินลดน้ำหนักที่กำลังโด่งดังมากในปัจจุบัน เพราะว่าเขาคิดค้น L-carnitine เนี่ยออกมาในรูปแบบของเม็ดฟูวิตามิน ทานง่าย ละลายภายในไม่ถึง 1 นาที เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แค่หยิบเม็ดฟูออกมา 1 เม็ด แล้วละลายลงในน้ำเปล่า หลังจากนั้นก็รอให้เขาละลายนะคะ เห็นไหมคะ ละลายเร็วมาก ความหุ่นดีอยู่ในแก้วนี้ค่ะ รสส้มหวานๆเปรี้ยวๆทานง่ายมากเลยค่ะ เจ้า L-carnitine นี้นะคะ มีหน้าที่ช่วยในการเปลี่ยนไขมันให้กลายเป็นมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยในการเผาผลาญให้ดีขึ้น เขาสามารถ burn ไขมันได้มากถึง 2 เท่าเลยนะคะ โอ้โห เป็นไงล่ะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เราขยับนิดๆหน่อยๆ ก็เหมือนเราได้ออกกำลังกายแล้ว เหมาะมากค่ะสำหรับคนวัยทำงานอย่างเรา เขามีอย.ด้วยนะคะ เป็นวิตามิน ไม่ใช่ยา ไม่กดประสาท และไม่มีผลข้างเคียง แถมยังได้รับการรับรองจากสถาบันคุณภาพมากมายในยุโรปด้วย เพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยค่ะว่าของเขาดีจริงๆ ดูสิคะ แขนขาเต่งตึงกระชับขึ้นมา หน้าท้องก็แบนราบด้วยนะคะ เผาผลาญไขมันได้ดีมาก คือไม่คิดเลยนะคะว่าจะดีขนาดนี้ ปกติเนี่ยเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายเลยค่ะ แต่พอมีเวลาก็เลยลองออกกำลังกายควบคู่กัน เชื่อไหมคะว่าเหงื่อออกเยอะมาก กระชับไวขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วไขมันก็ลดลง น้ำหนักยิ่งลดลงไปเยอะ หุ่นฟิตหุ่นลีน จนเพื่อนยังถามเลยนะคะว่าไปดูดไขมันมาหรือเปล่า ลดลงไปเยอะขนาดนี้ทำยังไง นี่เลยค่ะ ก็เลยแนะนำหลอดนี้เท่านั้น เหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบความเร่งรีบอย่างเราจริงๆ ได้ผลเกินคาดไม่ผิดหวังเลยค่ะ อายุ 45 ปี การจะลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมคะ แต่ไม่ยากเกินไปสำหรับ Swiss Energy L-carnitine หลอดนี้ ลองหาซื้อทานกันดูนะคะ ใครลองก็ชอบ ติดใจซื้อซ้ำแน่นอนค่ะ